สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งวันนี้อยู่กับเกม Onmyoji เช่นเคยนะครับ เนื่องจากเพิ่งฉลองครบรอบ 3 ปีของเกมไป ผมเห็นยูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์ที่มียอด sub เยอะๆ ลงคลิปหรือ cast เกมนี้กัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ เพราะจะทำให้ผู้เล่นที่เคยเลิกเล่นตอนเซิร์ฟไทย และผู้เล่นหน้าใหม่ดาวน์โหลดเข้ามาเล่นเกมนี้กัน ดังนั้นคลิปนี้จะมาแนะนำทีมตีกิจกรรมที่ทุก ID ต้องมี โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ ต้องค่อยๆ ปั้นชิกิงามิที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ไว้ ถ้าเปิดได้จากยันฟ้าก็ควรดีใจ
Okay.
ถ้าปาถั่วเจอก็ต้องเล็งยิงตัวนี้รัวๆ ถ้าขอเศษชิ้นส่วนในกิลด์ได้ก็ต้องขอนะครับ เพื่อให้ skill เต็มไวๆ รวมถึงตัวสำคัญก็คือเรียวเมง ซึ่งเป็นตัว damage หลักของทีม จะหาตัวนี้ได้จากการซื้อชิ้นส่วนจาก General Shop ตรงนี้นะครับ จากหมวด Honor เท่านั้น ขีดเส้นใต้เลยนะว่าเท่านั้นหาจากช่องทางอื่นไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งแต้ม Honor จะได้จากการ PVP สัปดาห์หนึ่งจะแลกได้ทั้งหมดโควต้าก็คือ 10 เศษ ใช้ทั้งสิ้นก็คือ 2,000 Honor เนาะ ช่วงแรกๆที่ทีม PVP ยังไม่เก่งอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะใน tier น้อยๆ มันจำกัดแค่ 1,000 ถึง 1,400 Honor ต่อสัปดาห์ เมื่อสะสมครบ 50 เศษ ก็คือต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย 5 สัปดาห์ขึ้นไป ถึงจะปลดตัวเรียวเมงให้ได้เอามาใช้ แล้วค่อยยัดดารุมะดำอัพ skill ให้เต็มก็จะเป็นทางที่ไวที่สุดในการทำทีมนี้นะครับ ข้อดีของทีมที่จะแนะนำก็คือเป็นทีม Indirect Damage กับลดเกราะศัตรู หากลดเกราะได้เหลือศูนย์จะทำให้ Damage ที่เราทำได้เนี่ยติด Critical 100% ในทีมนี้เนี่ยมี SSR แค่ 1-2 ตัว นอกนั้นจะเป็นระดับ SR และ R ถือว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆ สามารถใช้เปิด auto ได้เลยในการตีกิจกรรมส่วนใหญ่ ส่วนข้อเสียของทีมนี้ก็คือ skill การโจมตีเป็นแบบหมู่เหมาะกับตีมอนที่มีหลายตัวตั้งแต่ 3-5 ตัวขึ้นไป ถ้าบอสตัวเดียว damage ก็จะลดลง แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดมากในช่วงแรกนะครับ
Okay.
เริ่มจากตัวแรกก็คือ Onmyoji ใช้เป็นเซเมเนาะ set skill เป็น Amulet Death debuff ศัตรูให้โดนตีแรงขึ้น 30% แล้วก็อีก skill เป็น Protect ไว้กางโล่เนาะ ต่อไปเป็นโออิซึกิหรือน้องไดจันทำหน้าที่เพิ่มลูกไฟ เพิ่ม Attack 20% แล้วก็เร่ง speed 20%ให้กับทีม ใช้มิตามะเป็นนกฟ้า stat เน้น speed แล้วก็ HP ตามลำดับ ต่อไปนะครับเป็นเรียวเมงทำหน้าที่เป็น damage หลักของทีม ตัวนี้เนี่ยมี Passive Skill สามารถลดเกราะศัตรูได้ ใช้มิตามะฮาริออนนะเป็นหลัก ส่วนมิตามะบอสโกสลี่ซองเต็ด2ชิ้นเนี่ยเป็น option เสริม เพิ่ม damage ได้อีกหน่อย stat เน้นเป็นที่ Attack แล้วก็ Crit Damage และ Crit ตามลำดับ อย่างที่บอกไปถ้าเราลดเกราะศัตรูเหลือศูนย์ damage ที่เราจะทำได้เนี่ยจะติด cri 100%แน่นอนนะครับ จึงเน้น Crit Damage เยอะๆไว้ก่อนเนาะตัวต่อไปเอ็นมุซึบินี้ทำหน้าที่ support ของทีม โดย skill ของน้องเนี่ยจะ buff เพิ่ม damage 20% ล้างสถานะต่างๆ เร่ง speed แล้วก็มีโอกาสเบิ้ล turn ให้กับทีมเราด้วยนะครับ แต่จะใช้ดวงนิดนึงเพราะ Passive Fateful Bond เนี่ยมันจะออกแบบสุ่ม ซึ่งรายละเอียด skill ค่อนข้างซับซ้อน เอาเป็นว่าเก่งแล้วกันเนาะ มิตามะที่ใช้ก็จะเป็นแมวกวักทีมจะได้มีลูกไฟไว้พอใช้ แล้วก็ stat จะเน้นเป็น HP จะได้ heal แรงๆนะครับ ตัวต่อไปคิโยฮิเมะ SR ตัวนี้จะทำหน้าที่ลดเกราะและแช่แข็งศัตรู จากการใช้มิตามะภูตหิมะ เพื่อทำให้ฝั่งศัตรูไม่ได้ออก action ทำให้ประหยัดเวลาในการต่อสู้ มิตามะที่ใช้ก็คือภูตหิมะนี่แหละ stat เน้นเป็น Effect Hit เอาให้ได้สัก100ขึ้นก็จะดีนะครับ แล้วก็ speed ถ้าเหลือก็จะลง crit damage หรือ Attack ก็ได้เนาะตัวสุดท้ายของทีมก็คือน้องหุ่นฟาง ทำหน้าที่ปักหุ่นใส่ศัตรูโดยหุ่นเนี่ยจะ link damage ที่ได้รับ แต่หุ่นฟางจะมี defense แค่ 50% ของศัตรู สรุปก็คือเมื่อใช้กับทีมลดเกราะจะทำให้เกราะเหลือศูนย์ไวขึ้น damage ที่ได้รับก็จะแรงขึ้นนั่นเอง มิตามะจะใช้เป็นภูตตาเดียว stat จะเน้นที่ speed แล้วก็ HP นะครับ อันนี้ของผมเนี่ย HP น้อยไปหน่อยเนาะ เอาเป็นว่าเน้นให้น้องไม่ตายในการต่อสู้ละกัน ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวที่พอทดแทนทีมนี้ได้เนี่ยก็คือตัว เอ็นมุ เราสามารถใช้ตัวที่เป็น SR แทนได้ก็คือโชโยนะครับ เป็นทั้งตัว heal แล้วก็ตัว Amplify Indirect Damage ให้แรงขึ้น มิตามะที่ใส่ก็จะเน้นเป็น HP ให้ได้เยอะๆนะครับ เห็นว่า HP เนี่ยบวกไปเลยนะ 27,000 ไม่ต้องทำเป็นเซตก็ได้ เน้นมิตามะที่ใช้ 2 ชิ้นแล้วได้โบนัส HP นะครับ แล้วก็ stat ก็จะเน้น speed กับ HP เป็นหลัก ทีนี้เดี๋ยวจะเอาไปลงสนามจริงให้ดูว่าถ้ามีทีมนี้ชีวิตในเกมจะดีขึ้นยังไง กิจกรรมไหนมาผมมักจะเอาทีมนี้ลงไปสู้สำรวจดูก่อนเสมอนะครับ โอเคครับ เข้ามาที่ Earthly Dream แล้วก็กด auto ได้เลย โอเค น่าจะตกช่องสู้แล้วครับ อันนี้อยู่ที่เกรด 5 ดาวเนาะ ความยากระดับ 5
お主らは運命で結ばれておる。
เลือดบอสอยู่ที่ 360,000 นะครับ ก็คือไม่เยอะมากนะ เพิ่งเริ่มต้น เริ่มต้นมาก็ปักเสา คิโยฮิเมะออก skill
意志は強要するものでも
แช่แข็งนะครับ
妥協するものでも。
Onmyoji ก็สาด debuff เพิ่ม damage ที่ได้รับเข้าไปเนาะ อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการลดเกราะศัตรูอยู่นะครับ นะ นี่แช่แข็งทั้งทีมเลยนะ ศัตรูไม่ต้องออก action อะไรนะฮะ
幸せにしてみせよう。
นะ จริงๆ damage หลักของทีมนี้ก็คือเรียวเมงกับ คิโยฮิเมะ SR เนาะ แต่ถ้าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย ตัวคิโยฮิเมะ SR เนี่ย เน้นเปอร์เซ็นต์ฮิตให้ติดแข็งไว้ก่อนนะครับ
どんなに遠い道のりでも
เห็นไหมศัตรูนี่ไม่ได้ตีเราเลยนะเรา
我は必ず縁を結びに行く。
เป็นฝ่ายกระทำอยู่ฝั่งเดียวนะฮะ มาดูถัดไปนะครับ
お主らは運命で結ばれておる。
อย่างเงี้ยมีบอสตัวเดียว เป็นจะทำ damage ได้รวดเร็วพอไหมก็ลองดูเนาะ เหมือนเดิมเลยกระบวนการเดิมนะครับ
どんなに遠い道のりでも、
ปักหุ่นนะ แช่แข็ง
我は必ず縁を結びに行く。
แต่เหมือนบอสมันจะไม่ติด debuff Onmyoji หรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจ มันขึ้น resist เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ
必ず
ผมก็ set skill 2ไว้ตลอดแหละ
縁は強要するものでも妥協するものでもない。
โอเค ก็ไม่ช้ามากนะ ประมาณไม่เกินนาที คือถ้าเป็น ทีมที่ใช้พวกแม่โมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเร็วกว่าแหละ แต่คือถ้าเน้นความครอบคลุมอ่ะ ผมว่าทีมนี้เนี่ย ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะ
Okay.
ทีนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นโชโยแทนที่เอ็นมูนะครับ แล้วลองดูว่า จะใช้เวลาต่างกันเยอะไหมนะ
お主らは運命で結ばれておるぞ。
ไปที่ SR แทนเอ็นมู โอเค นี้ก็กำลัง ใส่ เขาเรียกว่า เป็น skill ของโชโยเนาะ จะจดจำจดบันทึก damage ที่ศัตรูได้รับ แล้วก็แปลงเป็น indirect damage อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วก็จะฮิวให้ฝั่งตรง เอ้ย ก็จะฮิวให้ฝั่งเราด้วยเนาะ นิดๆหน่อยๆ โอเค เห็นว่าเวลาประมาณ นาทีนิดๆนะ คือในระดับเลเวล ความยากไม่มากเนี่ย ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ช้ากว่ากันนิดเดียว แต่ในที่พวกเลเวลเยอะๆเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องลองไต่ขึ้นไปดูเนาะ แต่ถือว่าเอามาใช้ทดแทนกันได้แหละ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะได้ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่ หรือว่าเริ่มเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเริ่มทำทีมตีกิจกรรมยังไง ผมเนี่ยเล่นมาปีหนึ่งแล้วก็ยังใช้ทีมประมาณนี้อยู่ จะเห็นว่าตัวไม่ได้หายากมากนะ สามารถค่อยๆปั้นค่อยๆทำได้เนาะต้องใช้เวลานิดหนึ่งใจเย็นๆนะครับ โดยเฉพาะมิตามะเนี่ยที่เห็น damage แรงๆเนี่ยมันก็มาจากมิตามะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราเซตทีมถูกต้องเนี่ยเราค่อยๆปั้นค่อยๆอัปเกรดมิตามะไปเดี๋ยวมันก็จะแรงขึ้นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม